มิกค์ทองระย้า โพสต์ภาพน้ำท่วมบ้านจังหวัดสระบุรี ลั่นเป็นห่วงแม่ หวั่นไม่ปลอดภัย ยังคงน่าเป็นห่วงประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งดูท่าทีจะไม่คลี่คลาย แถมยังส่งผลกระทบไปยังวงกว้างอีกด้วย รวมไปถึงเหล่าดาราคนดังหลายท่านก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้เช่นกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระเอกจากวิกเจ็ดสี มิกค์ทองระย้า ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงหนักมากมาก เพราะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสภาพบ้านที่จังหวัดสระบุรี ที่คุณแม่อาศัยอยู่ ตอนนี้โดนน้ำท่วมเข้าไปชั้นล่างของตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวยังได้วิดีโอคอลหาคุณแม่ขณะที่กำลังย้ายข้าวของขึ้นเรือ เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของคุณแม่ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นห่วงหนุ่มมิกและคุณแม่กันอย่างถล่มทลายเลยทีเดียวจ้า